ยังคงเป็นตัวนำชารีฟเป็นตัวที่สอง ยอดโยธินเป็นตัวที่สามและเทพขวัญใจ ขณะนี้เจ้าเมขลายังเป็นตัวนำชารีฟเป็นตัวที่สอง ยอดโยธินเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง เจ้าเมขลาเป็นตัวนำ คู่กับชารีฟ ยอดโยธินเป็นตัวที่สามขณะนี้ชารีฟ เจ้าเมขลาเป็นตัวนำชารีฟเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด เจ้าเมขลาหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์หกวินาที ชารีฟหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดห้าสี่วินาที เจ้าเมขลาหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์หกวินาทีชารีฟหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดห้าสี่วินาทีครับ เจ้าเมขลาหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่ง ชารีฟหมายเลขสองชนะที่สองครับ สำหรับในเที่ยวที่เจ็ดนี้ทางสนามได้รับเกียรติจาก นายวิบูลย์โล่สีทอง อุปนายกสมาคมม้าแข่งอุดรเป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลครับ